ภาพโนราสมัย ร.ศ. 121 ภาพสเก็ตการรำโนราท่าเขาควาย ของเมืองนคร หรือจังหวัดนครศรีธรรมราช จากพระราชนิพนธ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้า กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ จดหมายระยะทางไปตรวจราชการ ณ แหลมมลายู ร.ศ. 121